นะคะ วันนี้ครูใบบุญก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ทดลองแล้วนะคะ อุปกรณ์ไว้ทดลองนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีแก้วที่หนึ่งนะคะ แก้วสีส้มนะ แก้วใบนี้นะคะ คุณครูใบบุญจะใส่น้ำเปล่าน้ำธรรมดานะลูก ส่วนแก้วที่สองใบนี้นะคะ คุณครูใบบุญจะใส่เกลือแกงนะคะ ใส่เกลือแกงลงไป 3 ช้อนนะลูกนะ นะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่า มีเกลือแกงนะคะ เกลือแกงนะคะ เดี๋ยวครูใบบุญจะทำการทดลองให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆสังเกตนะลูก แล้วก็จะได้บันทึกผลการทดลองนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูใบบุญอีกเช่นเคยนะคะ ในชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูใบบุญจะพาเด็กๆนะคะ มาทำการทดลองเกี่ยวกับน้ำที่ใส่เกลือและน้ำที่ไม่ใส่เกลือก็คือน้ำเปล่านั่นเองนะคะ ซึ่งคุณครูใบบุญได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ดังนี้นะคะ ค่ะเด็กๆ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่ะมาดูนะคะ คุณครูจะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำให้ปริมาณเท่าๆกันนะลูกนะคะ เติมน้ำสีเหลืองคุณครูเติมไปแล้วแค่ลายนี้นะลูกนะอ่ะสีชมพูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเติมให้เท่ากันนะคะ เติมให้เท่ากันเนาะ ให้มันเท่ากัน โอเค เมื่อน้ำสองแก้วนี้ปริมาณเท่ากันแล้วนะคะ คุณครูจะเติมเกลือใส่แก้วสีชมพูนะลูกนะ เติมเกลือใส่แก้วสีชมพูนะคะ 3 ช้อนนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะอ่ะเมื่อคุณครูเติมเกลือเสร็จแล้วนะลูกนะ เราจะสังเกตกันนะคะอาจจะคนให้ละลายนะลูกนะ คนให้เกลือละลายนะคะ เกลือเริ่มละลายแล้วนะคะ เกลือเริ่มละลายแล้วนะคะเรามาดูสีกันนะคะ สีน้ำที่ไม่ได้ใส่เกลือลักษณะเป็นแบบไหนลูกลักษณะเป็นแบบไหนคะ ใสใช่ไหมคะ ใสกิ๊กเลยเนาะมาดูแก้วที่ คุณครูใส่เกลือลงไปลักษณะเป็นแบบไหนคะ จะ ใสเหมือนกันแต่ว่าจะมี ขุ่นๆเล็กน้อยนะคะขุ่นเกล็ดเกลือเล็กน้อยนะลูกนะคะ เรามาดมกลิ่นดูสิ ไม่มีกลิ่นนะคะน้ำเปล่าไม่มีกลิ่นนะลูกมาดมกลิ่นเกลือน้ำเกลือ น้ำเกลือก็ไม่มีกลิ่นเช่นเดียวกันนะคะสรุปก็คือ น้ำที่ไม่ได้ใส่เกลือจะใส น้ำที่ใส่เกลือลงไป จะขุ่นเล็กน้อยนะคะเนื่องจากจะมีเกล็ดเกลือใช่ไหมลูกนะคะ กลิ่น น้ำ ที่ไม่ได้ใส่เกลือไม่มีกลิ่นน้ำที่ใส่เกลือ ก็ไม่มีกลิ่นแต่เรามาชิมกันดูนะคะว่าเป็นแบบไหน น้ำที่ไม่ได้ใส่เกลือจะมีรสชาติ จืดนะคะรสชาติจืดนะลูกนะจืดนะคะไม่มีรสชาติใดๆเลยเนาะนะคะมาชิมน้ำที่เราใส่น้ำเกลือลงไปเด็กๆคิดว่ามันจะเป็นยังไงลูกเป็นยังไงคะ ดูสิ มีรสชาติเค็มนะคะมีรสชาติเค็ม นะคะคุณครูจะสรุปผลการทดลองให้เด็กๆฟังนะลูกนะคะก็คือ คุณครูตั้ง น้ำไว้2แก้วนะลูกแก้ว ตอนแรกคุณครูใส่น้ำที่มีปริมาณเท่ากันนะคะแก้วสีชมพู ใส่เกลือลงไป3ช้อนส่วนแก้วสีเหลืองไม่ใส่เกลือลงไป ปริมาณน้ำแก้วสีชมพูจะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยเนื่องจาก เราใส่เกลือลงไปเกลือมีการละลายจึงเพิ่ม ปริมาณของน้ำเพิ่มมวลของน้ำนะคะส่วน สีนะคะสีแก้วสีเหลืองที่ไม่ใส่เกลือสีจะใสนะคะสีจะใสนะส่วนแก้วที่ใส่เกลือลงไป สีจะ ขุ่นเล็กน้อยมีเกล็ดเกลือนะลูกนะส่วนรสชาติจะ แก้วสีเหลืองไม่มีรสชาตินะคะ ไม่ได้ใส่เกลือลงไป ส่วนแก้วสีชมพูจะมีรสชาติเค็มนะคะ จากเกลือนั่นเองนะคะ พอที่จะเข้าใจไหมคะ เด็กๆเข้าใจบ้างไหมลูกนะคะ เด็กๆ อย่าลืมบันทึกผลการทดลองนะลูก ผลการทดลองนะคะ ใบบันทึกผลการทดลองนะคะ คุณครูได้แจกให้แล้วนะคะ ส่วนคนที่ไปรับที่สวนดอกไม้จะได้ไปแล้วนะลูกนะ ส่วนคนที่ไม่สะดวกไปเอาที่สวนดอกไม้นะคะ ให้เด็กๆปริ้นนะคะ ปริ้นตามลิงก์รายวันได้เลยนะคะ นะคะลูกนะ แล้วเด็กๆบันทึกผลการทดลองส่งที่ไหน ส่งที่กลุ่มวิทยาศาสตร์นะคะ ส่งให้ถูกกลุ่มนะลูก คุณครูจะคอยตรวจนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้ว เราเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ